สวัสดีค่ะ ช่องฝึกอังกฤษในชีวิตประจำวัน คลิปนี้เป็นชุดที่ 3 แล้วนะคะสำหรับ road หรือ traffic signs มีอีกหลายรายการที่ควรรู้ไว้ เราไปดูกันต่อเลยค่ะ 1. Y junction สามแยกรูปตัว Y 2. No left turn ก็คือ don't turn left ห้ามเลี้ยวซ้าย 3. No right turn ก็คือ don't turn right ห้ามเลี้ยวขวา 4. No changing to right lane ไม่เปลี่ยนเลนขวา 5. No changing to left lane ไม่เปลี่ยนเลนซ้าย 6. No motorcycle ห้ามรถจักรยานยนต์ 7. No trucks ห้ามรถบรรทุก 8. No bicycle ห้ามจักรยาน 9. No motor vehicles ห้ามรถจักรยานยนต์และรถยนต์ ก็คือห้ามรถที่มีเครื่องยนต์นะคะ motor vehicles นะคะ 10. Keep left ชิดซ้าย 11. Keep right ชิดขวา 12. Pass on either side ผ่านได้ทั้งสองด้าน 13. Buses only เฉพาะรถเมล์ 14. Go straight or turn left ตรงไปหรือเลี้ยวซ้าย 15. Go straight or turn right ตรงไปหรือเลี้ยวขวา 16. Slow down ขับช้าๆ 17. Speed limit zone ends สิ้นสุดเขตจำกัดความเร็ว 18 Sharp double curve first to left โค้งคู่ก่อนไปทางซ้าย 19 Sharp double curve first to right โค้งคู่ก่อนไปทางขวา 20 Side road junction on left ถนนแยกด้านซ้าย 21 Side road junction on right ถนนแยกด้านขวา 22 Opposite road junction left and right เริ่มต้นถนนแยก ทางซ้ายและขวา 23 Divided road begins เริ่มต้นถนนแยก 24 Divided road ends สิ้นสุดถนนแยก และ last word สำหรับคลิปนี้นะคะ 25 Traffic light ahead สัญญาณไฟจราจรด้านหน้า เซตนี้จะมีคำหลายๆคำนะคะ ที่จะเป็นคำที่ยาวนิดนึง เพื่อขยายความให้ชัดเจนขึ้น ก็ค่อยๆดูฝึกกันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ